นี่ไม่ได้หาดูหาชมกันง่ายๆนะเบี้ยอาจารย์กาวัดแคเนี่ย เอาข้อมูลเอาความรู้เอาไปเยอะๆได้รู้จักพระที่เขาเล่นหากันจริงๆของที่เขาเล่นกันจริงๆที่นักสะสมตัวจริงๆเนี่ย เขาแสวงหาและปล่อยเงินเช่าซื้อนี่ถ้าเบี้ยปู่เพิ่มรักนี้ก็แท้เลยไหม ดูใหม่เดิมๆงี้ดิ แค่ใหม่เนี่ย ผมจะบอกเลยนะแค่ใหม่เนี่ย ใครมีลูกอมโลกธาตุที่ไม่มีใหม่เอาใหม่นี้ไปใส่ในอัพราคาดีหลายหมื่น
พี่มารุณิจันทร์บอกว่าขอชมถาด300,000อะไรเด็ด
อ่ะมาถาด300,000
พี่คอใหม่เต็มเลยพี่ ทำเสื้อขายลูกเพจบ้างครับอยากได้เสื้อสันขวานอยากได้ครับ
อ้าวนี่ถาด300,000
เบี้ยอาจารย์กา ทำไมเบี้ยมีห่วงเดียวครับ
เนี่ยผมชอบรูปยังไงแล้วคุณเห็นไหมว่ากระดาษเนี้ยจะเป็นกระดาษ เขาเรียกอะไรนะที่เป็นหนังไก่อะ
โอ้เก่าจ้า อ๋อ
เรียกหนังงูง่ายกว่า
ใช่ไม่นั่งเรื่อง เบียร์ปูรอด
เห็นไหม กระดาษแบบนี้มักจะแท้อัตโนมัติ
เบียร์นี้หายากมากเลยนะไปได้จากไหนมาเนี่ยพี่อัดนครปฐม
ครับนี่ถ่ายเมื่อปีอะไรแล้วเนี่ย เดี๋ยวเขาเขียนปีถ่ายไว้ด้วย แป๊บหนึ่ง โอ้นี่ แบงค์ถ่ายปี8กว่า80
โอ้โห เก่ากึก
ถ่ายปี80เห็นไหมกระดาษแบบเนี้ย
โอ้เขาก็ดึงภาพแบบตัดเฉพาะเลยนะพี่นะแสดงว่าเทคโนโลยีก็มีมาตั้งแต่นั้นแหละ การตัดภาพ
เห็นไหมถ้าเป็นกระดาษแบบนี้ นี่
กระดาษออกแบบสีซีเปียแล้วเก่ามากครับพี่บัณฑิต กระดาษโกดักหรือเปล่าอาจารย์
นี่เอาละนี่ ก็ได้รู้เรื่องรูปก็ดูกันไปก็ได้สาระกันมากมาย
ราคาเบี้ยครับ อยากได้องค์ครูหลังตาแผ่นดินหนึ่งองค์ครับพี่เอ็ดดี้
อ่ะก็ติดต่อ inbox เพจ โอ้โหดู นี่ แต่ละสิ่งแต่ละอย่างในถาดนี้ แม่โดยเฉพาะนี้ ไอ้แบงค์กรี๊ดแน่นอน
อืมพอเตะเหรอ หุ้ย แพงนะพี่
นี่ นี่
แพงนะ บางลูกเป็นแสนนะพี่
นี่
นะแพงจริง
รูปหลวงพ่อเต๋
แพงโอ้ แอกนี้หายากเลยเนี่ย เบี้ยราคาครับสักครู่นะครับ
กุมารพ่อแช่มตากล้อง
ลูกพ่อเตเท่าโอ้โหแต่ละจางลูกพ่อเตเท่าไหร่พี่มานะ ลูกพ่อเตสวยสมบูรณ์มากๆ อยากได้รูปครับอุ้ยกุมารพ่อแช่มสวัสดีพี่วีตี้บอยด้วยครับ
นี่
เนื้อโลหะด้วยกุมารดูโรคเท่าไหร่พี่แม็กครับ กุมารผมจองปิดกุมาร30,000
อ้าวนี่มา
ลูกพ่อเตแอกนี้หายากมากๆ
นี่หลวงปู่นาครุ่นแรก2495
ชัดเจน
นี่ไงปู่นาควัดระฆัง
เขียนไว้ชัดเจนเลย โอ้โอ้เนี่ย
อาจารย์ฟั่น
แต่มาก
พอผางอ้าวละครับ
อุ้ย
เริ่มเข้าสู่ความสนุกตื่นเต้นกันอีกแล้ว นี่300,000ได้อะไรบ้าง มา
สมเด็จเท่าไรแววนกยุงบุญตาอีกแล้ว กุเพดานโบสถ์ที่ตัวกอบ
โอ้ยตรงนี้แจ๋วนะ
แจ๋วแจ๋วกุมารดูรกเท่าไรครับ พี่แม็กครับ ทำสองรอบเลย
จ้าจ้าได้จ้าจัดให้จ้าเอาถาด300,000มาเรียงวางกันจอนจ้า อ่ะมา บางอย่างก็เก็บออกเพราะเป็นของชอบส่วนตัว นะครับมาพูดถึงเบี้ยลูกนี้ นี่ฮะ แท้ๆ ใช้สบายใจเลย อันนี้คือเบี้ยอาจารย์กาวัดแค อาจารย์กาวัดแค คือศิษย์หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วพันคือแทบจะเป็นศิษย์ยุคต้นอายุอานามไล่เรียก นะครับ กับพ่อเบี้ย นี่แล้วเอกลักษณ์ของเบี้ยของอาจารย์กาวัดแคก็คือเป็นเบี้ย หุ้มด้วยมุ้ง ที่เห็นเนี่ย คือมุ้ง
ปิดเบียร์5,000ที่คณาทิพย์
เบี้ยอาจารย์กาหายากกว่าเบี้ยปู่เพิ่มนะ เนี่ยสายนครปฐมเลยโคตรหายาก นะฮะเบี้ยแก้อาจารย์กาวัดแค เป็นเบี้ยเมืองนครปฐม นะอีกสำนักหนึ่งที่หายากและศักดิ์สิทธิ์ แค่พี่คมสันบอกหลายตังอยู่อาจารย์กา เห็นป่ะถ้าแท้ๆคุณดูลักดิแดงแป๊ดเลยเห็นไหม นี่ไม่ได้หาดูหาชมกันง่ายๆนะเบี้ยอาจารย์กาวัดแคเนี่ย เอาข้อมูลเอาความรู้เอาไปเยอะๆได้รู้จักพระที่เขาเล่นหากันจริงๆของที่เขาเล่นกันจริงๆที่นักสะสมตัวจริงๆเนี่ย เขาแสวงหาและปล่อยเงินเช่าซื้อนี่ถ้าเบี้ยปู่เพิ่มรักนี้ก็แท้เลยไหม
2 นาทีขอ12,000ได้ไหม
ฮ่าฮ่าฮ่าอ้าวหนึ่งรายการ เบี้ยนี่ โหนี่ต้องบอกว่า จี๊ดจัดจ้าน ผมบอกคุณเลย จี๊ดจัดจ้าน
เมฆพัดหูกระต่ายที่ไหนครับปูใจ
ตะกรุดครบเลย นี่
ปูใจ พี่สุ
อันนี้ไม่ใช่สามกษัตริย์นะนี่เบญจะเลยห้าโลหะเลย ปู่ใจวัดเสด็จพร้อมไหม ตะกรุดทองตะกรุดนาคตะกรุดเงินตะกรุดทองแดงตะกรุดตะกั่ว
ใหม่ดีที่สุดในประเทศไทยปูใจวัดพ
ของแบบนี้คือของที่ผมบอกคุณว่าใช้สบายใจเก๊ไม่มี เก๊ไม่ทำ นะฮะแล้วเป็นของที่เขาทำให้เฉพาะ
เงินหน้าทองคำอยากได้กี่หมื่นครับพี่พัฒน์มงคล
คุยกันหลักหมื่นเหรอโลกธาตุทองคำดอกหนึ่ง 4-5 แสน อันนี้ทอง เงินนาค เห็นไหมทองแดง นี่ตะกั่ว ครบมาเดี๋ยวได้แน่นอนเดี๋ยวได้แน่นอนเดี๋ยวได้แน่นอนใครรู้จักอะไรในนี้คุยมา นี่ ที่ไหน เห็นไหมพระแท้เนี่ยคุณหยิบมาปุ๊บเก่าไหม เก่ากว่า25 ศตวรรษไหม
ปูบุญพอนง
เห็นไหม คนที่ตอบพ่อโหน่ง หรือตอบปูบุญหรือตอบพ่อแก้ว ยืนยันว่าเนื้อดินเนี้ยเก่าเป็น100 ปี อยู่ในยุคพ่อโหน่งในยุคปู่บุญ ในยุคพ่อแก้วเก่ากว่า25ศตวรรษเนื้อดินเห็นไหม
ใช่
ดังนั้นความเก่ากว่า25ศตวรรษคือเป็นพระก่อนปี2500เป็นพระแท้แล้ว เอกลักษณ์พิมพ์แบบนี้ เนื้อแบบนี้ ชัดเจนอันนี้ปู่บุญวัดกลางบางแก้วครับ
ปู่บุญ พี่จีก็บอกว่าปู่บุญ
เห็นไหม คนรู้เขามีสนุกไหม คนที่ไม่รู้นั่งอยู่เนี่ยคือคุณต้องได้เห็นพระแบบนี้คุณถึงจะเก่ง
พี่วีไนตี้บอยบอกพ่อน้อง คงสามหน้าพ่ออีไหมครับอาจารย์องค์ด้านหลัง
ไม่ใช่พ่ออี
พี่ อะไรนะเมื่อกี้เขาบอกว่าพี่ปารเมศบอกปิดพอเตะ20,000
ใจเย็นๆเห็นไหมเมื่อมีปู่บุญก็มีปู่บุญก็มีปู่บุญ เริ่มมา อยากได้อะไรก่อน โหนี่แค่ถาดนี้ก็ โอเคละ นะครับ
รอเบี้ยอาจารย์กาครับ
โหเบี้ยอาจารย์กาวัดแค แล้วเบี้ยอาจารย์กายุคต้นตัวจริงๆดูง่ายๆแบบนี้ ใช้สบายใจ
สบายใจ
นี่ นะครับวิชาของเบี้ยคือ ค่าคุณมีติดตัว คุณจะไปที่ไหนที่เขามีอาถรรพ์ คุณจะ อาถรรพ์เหล่านั้นเนี่ยจะไม่สามารถทำอะไรคุณได้ เช่นเขาทำยาใส่สั่งไว้ให้คุณตาย คุณไปกินยาสั่งเข้าคุณมีเบี้ยแก้ไว้ในตัว ยาสั่งก็ทำให้คุณตายไม่ได้ นะครับคนเข้าป่าเนี่ยเขาจึงใช้เบี้ย นะครับเพราะว่าเข้าป่าเนี่ยจะมีอาถรรพ์เช่นเครือเขาหลงไปข้ามเขาเถามันปุ๊บหลงป่าเลย ไปเจออาถรรพ์ป่าไปทำอะไรไม่ดีในป่า โดนอาถรรพ์ป่าหลงป่าตายในป่า แต่ถ้ามีเบี้ยไว้เนี่ย ไปข้ามเครือเถาหลงหรือไปโดนอาถรรพ์ป่าเนี่ย อาถรรพ์ป่าก็จะทำอะไรคุณไม่ได้ เห็นไหม เขาทำเสน่ห์ยาแฝดใส่คุณ นะคุณก็จะไม่โดนในฤทธิ์คุณใส่ดำเสน่ห์ยาแฝดเหล่านั้น มีคนปองร้ายมาทำสิ่งไม่ดีใส่บ้านคุณเอาบาตรแตกเอาอะไรมาโยนใส่ บ้านคุณทะเลาะเบาะแว้งมีแต่เรื่องเสียเงินเสียทองเอาเบี้ยแก้เข้าบ้าน แก้อาถรรพ์นั้นได้โดยไม่ต้องไปทำอะไรเลย แต่เบี้ยแท้ๆเนี่ย ไม่ใช่ว่าใครก็จะทำได้แล้วไง จะทำให้ศักดิ์สิทธิ์ไม่ใช่เอามาถักแล้วจะศักดิ์สิทธิ์ได้ไม่ใช่ นะต้องสำเร็จวิชามา นี่ดังนั้นเบี้ยแก้ นะสายนครปฐมยอดนิยมหนึ่งเอาว่า1 ใน 5ของเมืองนครปฐมเลย นี่อาจารย์กาวัดแคลูกนี้ นาทีเดียวพออ่ะนี่
มาแล้วครับเปิดแรก 10,000 บาทแล้ว
ใครที่ดูการประมูลอยู่นะครับไม่ประมูลไม่เป็นไรพิมพ์ได้ บอกได้ว่าดียังไงมีความรู้อะไรเกี่ยวกับในวัตถุมงคลแต่ละอย่างที่อยู่ในมือผมเนี่ยยิ่งเป็นสิ่งที่ดีงาม
มา 11,000 บาทแล้วนะครับราคาสุดท้ายเวลาเดินแล้ว
เวลาเดินแล้วนะครับนี่ใครที่อยากดูการประมูลของนะเพจเราว่าเป็นยังไงมาพิมพ์พูดคุยกันได้
มาที่ 12,000 บาทแล้วนะครับราคาสุดท้าย อยู่ที่ 12,000 บาทนะครับ
โอ้โหเบี้ยอาจารย์กาวัดแคแล้วยุคต้นแบบนี้ นะครับอีกหนึ่งสำนักของเมืองนครปฐมแต่ไม่ค่อยเจอหรอกอย่าว่าแต่เก๊เลยแท้อย่าว่าแต่แท้เลยเก๊คุณยังไม่ค่อยเห็นเลย หายากจริง
เคยได้ยินแต่ชื่อเพิ่งเคยเห็นของจริง ยอดนิยมสายเครื่องรางมาที่ 12,500 มาที่ 13,000 บาทแล้วนะครับราคาสุดท้าย อยู่ที่พี่อาริยะครับ 13,000 บาท
โอ้นะเอามา
มา
เก๋คืนเพิ่มให้50,000
13,200 บาทครับราคาสุดท้าย
นี่ของวิเศษที่ทำให้คุณแคล้วคลาดจากอาถรรพ์ต่างๆ โอ้โห อานุภาพเกินกว่าราคาที่คุณใส่อยู่นี้
มา 13,500
เอาว่าของวิเศษแบบนี้อันเดียวมีเจ้าของได้คนเดียวใครจะได้ไปครอบครองและเอาไปใช้พุทธคุณ
มา 13,700 ครับราคาสุดท้าย
นี่ เอาละครับใครจะได้เม็ดนี้ไปผมบอกเลยนะว่าเวลาคุณไปโดนคุณใส่หรือของไม่ดีเนี่ยมันหนักกว่าหลายเท่าแล้วการเก็บวัตถุมงคลแบบนี้คุณไม่ได้เอาเงินไปโยนทิ้งน้ำนะครับของแบบนี้คือของวิเศษที่เขานะเล่นหากันอยู่ในวงการหมดไปแล้วจึงมาใช้ยุคใหม่ๆแทนกัน
ปิดแล้วนะครับ ปิดที่พี่เล็กมังกรทองนะครับ 13,700 บาท
พี่เล็กนะครับ พี่กรณ์มาไม่ทัน คุณคิดว่าหาง่ายเหรอครับ10,000 กว่าบาทของแบบนี้เวลาคุณไปเจออาถรรพ์อะไรเข้าตัวเนี่ยมันหนักกว่านี้ โอ้ เม็ดนี้ถ่ายภาพไว้ให้ผมด้วยไม่ได้เจอง่ายๆหรอกเป็น10 ปีแล้วมั้งที่ไม่เจอเบี้ยอาจารย์กายุคต้นเนี่ย เอาไหนก่อนรูปพ่อเต๋แบงเอ้ย
อายาจัดตัวนี้
นี่ รูปถ่ายหลวงพ่อเต๋
พอเตะกี่หมื่นพร้อมประมูลพี่อองสลา
นี่ คิดเอาสิว่ารูปสแตมป์แขวนคอเอาไว้ยุคหลังกว่านี้อีกนะ เห็นป่ะยังบานกี่มือนะ ไม่ให้เป็นการเสียเวลา วันนี้นาทีเดียว คุณมีโอกาสกันไม่เยอะนะผมบอกเลยว่าพระองค์เดียวมีเจ้าของได้คนเดียว1 นาที
1 นาทีมานะครับเปิดแรก 5,000 บาท เวลาเดินแล้วมา 10,000 บาทแล้วนะครับราคาสุดท้าย บานนี้ชัดเจนสุดๆ
โอ้นี่บ้านนี้ถ้าไม่แท้ไม่ทันเพิ่มให้100,000เนี่ยแบบนี้คุณสบายใจไหม ไม่แท้ไม่ทันเนี่ยเก๊เนี่ยเพิ่มให้100,000
มาที่ 12,000 บาทมา 15,000 บาทแล้วนะครับราคาสุดท้าย
แล้วดูรูปนี้ดิข้างหลังเนี่ยที่ถ่ายกุฏิท่านเลยนะ
บานนี้ต้องมีครึ่งแสน อยู่ที่ 15,000 บาทนะครับราคาสุดท้าย มา 15,500 มา 17,000 บาทครับ
โอ้โหบ้านนี้ ต้องบอกว่าเด็ดสละตีจริงๆนี่
อยู่ที่ 17,000 บาทนะครับราคาสุดท้าย
ผมบอกแล้วว่ารูปอะแพงกว่าเหรียญหายากกว่าเหรียญเหรียญใครๆก็มีได้เพราะทำมาเยอะแต่ถ้าใครได้แขวนรูปอะ ก็เหรียญยังต้องเอารูปไปเป็นต้นแบบอะนะใครที่แขวนรูปเหมือนศิษย์ใกล้ชิดหรือญาติหลวงพ่อ
ราคาสุดท้ายมาที่ 20,000 บาทนะครับ
โอ้นี่ฮะรูปถ่ายหลวงพ่อเต๋ โหแล้วดูเลี่ยมโบราณเห็นไหมเลี่ยมเลนน่ะเลี่ยมเนี้ย เอาละครับถ้าท่านไม่แน่จริงกุมารท่านจะเป็นล้านเลยครับ
พี่มานะใส่ไหมยังอยู่ที่
ใส่ไม่ยั้ง
20,000นะครับราคาสุดท้ายสร้างก่อนบานละแสนอีกครับบานนี้
เอาละครับ ประเมินค่าไม่ได้ ผมบอกเลยนี่คือวัตถุมงคลที่ในสายเขาไม่ได้มีไว้ขายเขามีไว้อวดกัน
มาที่ 25,000 แล้วนะครับราคาสุดท้าย
โอ้โหนี่พอเตะคงทองไม่ต้องพูดถึงครับ นี่แล้วรูปถ่ายขาวดำแบบนี้
มา 21,000 บาทแล้วนะครับ
ผมตื่นเต้นนะใครจะได้ไปรูปพ่อเต๋ให้เอาเหรียญมา100 เหรียญไม่เท่ารูปบานหนึ่ง
มา 21,100 สวยสมบูรณ์สุดๆ
นึกถึงไงนะพี่จะพี่จอจริง
โอ้โห มา 21,500 ครับราคาสุดท้าย
เนี่ยนึกถึงพี่จอจริงถ้าเป็นสายพ่อเต๋นะเอามาใครได้ไปดูกัน โอ้นะรูปพ่อเต๋บานนี้
ปิดแล้วนะครับ
ปิดที่ใคร
สักครู่นะพี่
เป็นที่ผมต้องจดจำไปอีกหนึ่งคน
ปิดที่พี่ มานะ
พี่มานะ
21,500 บาท
นี่สมใจพี่มานะเขาละ
โอเคโอเคโอเค
แคปหน้าจอกันไว้เลยอ่ะมาแล้วครับเพื่อนๆโอ้
ใจขอมานานแล้วเมื่อไรจะลงพี่นันทวัฒน์
พี่ผมถามจริงตะกรุดปู่ใจว่าเสด็จพร้อมไหมแบบเนี้ย30,000เนี่ยยิงราคามาเนี่ยผมจะกล้าแบ่งไหม
มา
เนี่ยตะกรุดทองคำปู่ใจพร้อมไหมอ่ะ
พี่ครับ
ไม่ใช่3กษัตริย์นะเบญจ5กษัตริย์เลยเนี่ย ผมจะกล้าให้ไหมใส่มา30,000เนี่ย นะครับผมจะกล้าให้ไหมของแบบนี้คือผมบอกเลยให้คุณไปเอาโลกธาตุอันละ 4-5 แสนมา อันนี้ครบอ่ะแบบเนี้ยเขาต้องจานักขระแต่ละดอกเนี่ยให้ครบทุกอย่าง เป็นมงคลอย่างมาก ปู่ใจวัดเสด็จ นี่ ทองแท้ นาคแท้เงินแท้ ดูใหม่เดิมๆงี้ดิ แค่ใหม่เนี่ย ผมจะบอกเลยนะแค่ใหม่เนี่ย ใครมีลูกอมโลกธาตุที่ไม่มีใหม่เอาใหม่นี้ไปใส่ในอัพราคาดีหลายหมื่น
อาจารย์ตีไว้เท่าไหร่ครับ 35,000ขอเธอเขียนใส่มือแล้วลงสนามครับอาจารย์จะได้ไม่ขัดใจ
อ้าว นี่เขียนใส่มือ ใช่ไปเพื่ออรรถรสของไลฟ์แรกของวันนี้2 นาที
มานะครับเปิดแรก 20,000 บาทเวลาเดินแล้ว
ผมบอกเลยของแบบนี้คุณประเมินค่าไม่ได้หรอก นี่แต่แบบนี้เอาไปคุยกันในสายนะ ให้เก็บของหลวงปู่ใจอ่ะให้เก็บเหรียญอยิรสัตว์หลายแสนจะให้เก็บปกเบญจภาคีกี่แสนตะกรุดโลกธาตุกี่แสนก็แล้วแต่ เจอชุดนี้เข้าไปนี่มันหายากสู้ชุดนี้ไม่ได้นะ และอันนี้ครบเครื่องถ้าท่านลงอักขระตะกรุด5โลหะเนี่ยต้องครบเครื่อง
มาที่ 35,000 บาทมาที่ 36,000 บาทครับราคาสุดท้ายเชียร์พี่ภูครับ
อ้าวเวลาเดินไปแล้วครับ
พี่ป้อมบอกเชียร์พี่พัก
แบบนี้ต้องบอกว่าเล่นพระมา20 ปีนี้เขาปี23เพิ่งเจออันแรกทองคำดอกเดียวก็เกินแล้ว นี่ทองนาคเงินทองแดงนะตะกั่วครบทุกนะ โลหะเลย
ราคาสุดท้ายมาที่ 37,000 บาทนะครับใหม่ปูใจศักดิ์สิทธิ์ที่สุดในประเทศไทย อยู่ที่ 37,000 บาทนะครับ
คนรู้อ่ะเขาจะรู้ว่าวิชาใหม่เนี่ยพอยอดอ่ะยังเรียนจากปู่ใจมาเลย
ราคาสุดท้ายมาที่ 38,000 บาทที่พี่คิงฮิวครับ
นี่ ต้องบอกเลยว่า แค่ใหม่เนี่ย แล้วทองตะกรุดทองคำปู่ใจ อย่างเดียวราคาใส่อยู่ยังซื้อไม่ได้เลยครับจะปลุกท่านมาเสกมาทำให้เราไม่ได้แล้วล่ะครับ โอ้โห
มา 41,999 บาทที่พี่คิงฮิครับ
ดอกนี้ ชุดต้องเรียกว่าชุดนี้ดีกว่า
อยู่ที่ 41,999 บาทที่พี่คิงฮิวครับ
ต้องเรียกว่าชุดนี้ดีกว่า
โอ้พี่ครูจุ้ยก็มา 42,500 ที่พี่ครูจุ้ยครับอยู่ที่พี่ครูจุ้ยนะครับ 42,500
ใส่4392ไม่ทันกลับไปใส่425
โอ้โห
พี่
ปิดแล้วนะครับ
คิงฮิวนี่มาก่อนเขาเลย
ใช่โอ้โห ปิ
43ไม่ทันพี่คิงฮิว
ดที่พี่ครูจุ้ยนะครับ 42,500 บาทพี่คิงยิวมา 43,000 ไม่ทันนะครับนิดเดียว
โอ้นะ นี่
รอบ้านกลางครับพิธีระวัต
โอ้จะปฏิเสธยังไงอะแบงค์ พี่ครูจุ้ยอย่างเงี้ย อ่ะพี่ครูจุ้ยขอโอเค3ตัว ครบชุดแบบนี้ นะครับ